น่าจะอร่อยน่าดู
ถ้าพี่พูดไปจะเกิดอะไรไหม
ไม่เกิดอะไรค่ะ
สามารถพูดได้ใช่ไหมตรงๆในความรู้สึกของเรา
ชูพูดได้เลย
ทายราคาอาหารไวรัล อี พี ที่สามครับ
เธอรู้ใช่ไหมว่าพี่ง่วงอยู่ มาเลยพร้อมพร้อมพร้อมเลย
ไม่ไม่พูดอะไรหน่อยเลยเหรอ
พูดเรื่องอะไรอ่ะ
อันนี้เราลงไปหนึ่งสองคลิปเกือบล้านวิวทุกคลิปเลยนะ
โอ้ยขอบคุณมากสำหรับคนดูที่ดูนะครับ
มีมาถึงภาคสามแปลว่าเขาดีจริงนะครับผมนะฮะก็ได้นักแสดงนำหลักอย่างเหว่งเติ๊ดหมักนะครับผมมาครบเลยรอบนี้นะครับ
อ่ะช่วงนี้ช่วงนี้เห็นอะไรมาบ้างสองสามเดือนแล้วค่ะล่าสุดที่เราทำกัน
เห็นอะไรไวรัลบ้างใช่ป่ะ
ใช่
ช็อกโกแลตกลมๆที่แบบมีไส้ข้างในอ่ะกล่องละห้าร้อยอ่ะเขาเคยส่งมาให้ชิมเหมือนโคตรอร่อยเฟิร์นชอบมากเลย
ช่องนัดโต้งกินอาหารไวรัลไปกี่อย่างแล้วคะ
ไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเยอะครับส่วนใหญ่เป็นรดน้ำต้นไม้มากกว่า <laughs> เพิ่งรู้ว่าการมีบ้านนี่แม่งปล่อยไว้วันสองวันจะตกตายหมดเลย
อาหารที่น้องๆเตรียมมาเป็นอาหารที่แบบว่าจะอาหารขนมหรืออะไรก็ตามอ่ะมันเกิดไวรัลอยู่ใน TikTok หรือว่าอยู่ในพื้นที่ต่างๆแพลตฟอร์มต่างๆอยู่แล้วนะครับซึ่งก็เป็นการวัดความสามารถของคนที่มานั่งกินตรงนี้ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารทั้งสามคนนะครับ
แล้วตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญคิดว่าอาหารชนิดไหนไวรัลที่สุดคะ
ตอนนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ผมยังไม่เห็นเลยครับ เอามาสิครับผมผ่านตาผมหมดแล้วครับถ้าเกิดผมไม่เป็นอาชีพนี้ผมคงเป็นเชฟครับ
โอเคค่ะ มาถึงเชฟทำอาหารเนาะ
เชฟเลี้ยงแมว พี่เรียนทำอาหารมั้ยเชฟเชฟบะ
เริ่มเลยไหมคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้จะมี
ได้เลย
ของที่พี่เตยเคยเห็นมาบ้างหรือเปล่านะคะ
เริ่มเลยครับ นี่ไงที่พูด <laughs> มาเลย Ruby Crush
เฮ้ยโอ้โหรูบี้ครัชแม่มันจะพลาดได้ไงเราคุณหมอ
อันนี้คืออะไรพี่เหว่งคิดว่า
ไอศครีมครับ
ยี่ห้อชื่ออะไรคะ
Ruby Crush
จริงๆมันเป็นราสเบอร์รี่เคลือบช็อกโกแลตค่ะ
คือเฟิร์นชอบเลเวลที่แบบว่าเวลาเดินผ่านแล้วแบบอยากจะซื้อมาแล้วก็ตอนนั่งอยู่บนรถเขาก็คือนั่งจ้วงเป็นเหมือนกินเลเลยอะเหมือนจ้วงจ้วงอย่างนั้นเลยอะ
เคยทานมาก่อนไหมคะ
เคยกินอร่อยมากผมชอบนะมันจะเคลือบช็อกโกแลตข้างนอกแล้วก็เคลือบ white choc แล้วค่อยเป็นข้างในเป็นราสเบอร์รี่ครับ
packaging เป็นไงคะ
ดูดีมากเลยนะของคนไทยเนาะ
ใช่ค่ะ
ดูจาก packaging แล้วเนี่ยทายเลยไหมราคา
โหชิมก่อนนิดนึงรีวิวนิดนึง
อยากอวดอ่ะ
แพคเกจจิ้งก็คือเป็นกล่องกระดาษปกติอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ตรงรถเขาเรียกว่ารถเย็นมาเพราะว่าเขา freeze เขาต้อง freeze ตัวผลไม้ด้วย
จริงๆร้านมีสามรสชาติค่ะ มี dark choc milk choc แล้วก็ ruby pink ค่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อันนี้คือ milk choc ที่ซื้อมาให้ลองนะคะ แต่ละกล่องคือมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม หรือว่าประมาณ สิบสอง ลูก หาซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์ค่ะ
เฮ้ยอันเนี้ยอร่อยจริงๆรสชาติเนี่ยถ้าคนชอบช็อกโกแลตจริงๆส่วนตัวผมไม่ชอบช็อกโกแลตด้วยนะยังรู้สึกมันอร่อยเลยเพราะว่าปกติผมชอบอะไรที่มันเป็นผลไม้เปรี้ยวๆเย็นๆคราวนี้ไอ้ช็อกโกแลตเนี้ยพอกัดปั๊บอ่ะมันจะมีไส้เยิ้มอยู่ข้างในซึ่งสิ่งเนี้ยอร่อยมากอันเนี้ย
ต้องกะให้แบบป๊อกนะครับแต่ต้องระวังหน่อยเพราะว่ามันมีเสียงสองสองแบบนะไอ้นี่แตกกับฟันแตก ถ้าฟันเราไม่แข็งแรง
อืม จ๊ะเอ๋
โอ้โห อร่อยจริงกัดให้แตกแล้วดูดดูดูดูข้างในคือราสเบอร์รี่มันจะแบบคลายความเปรี้ยวออกมาคุมตัวช็อกโกแลตข้างนอกด้วยโอ้โหดีมากแล้วค่อยๆเคี้ยวครับทุกคน
คือมันหวานนะมันหวานค่อนข้างหวานเลยแต่มันมีความเปรี้ยวอ่ะมาตัดหวานแล้วตัวราสเบอร์รี่ที่บอกว่า frozen อะไรนี้มาเนี่ยอันนี้มันต้องกินแบบนี้ป่ะเพราะว่าพอกัดไปแล้วนี่มันน้ำมันมันมันฉ่ำออกมาแล้ว มันใหญ่อะถูกเลยฮะ
ใช่ค่ะ ถูกแล้วค่ะ
มันไม่ได้แข็งใช่ไหม อร่อย คู่ควรกับการที่เป็นไวรัล
อันเนี้ย ห้าร้อยบาท
เลยเหรอ
ห้าร้อยนะมีแปะอยู่อะ
ไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่
ห้าร้อยไม่เหรอไม่ก็สี่ร้อยบวกอะห้าร้อย
ยังไม่ถูกค่ะ
ถูกกว่า
ถูก
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
ถูกไปเยอะเลยค่ะ ขึ้นอีกค่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะกินแล้วแท้ๆกินเยอะด้วยอ่ะ
ร้อยแปดสิบห้าบาทครับขาดตัวไม่มีมากกว่านี้ไม่มีน้อยกว่านี้
ถูกไป
ถูกไปอีกเหรอ สองร้อยยี่สิบ
อืม ถูกไปค่ะ
อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณสองร้อยหกสิบบาทเป๊ะเลยอันนี้
ยังไม่เป๊ะค่ะ ขึ้นอีกอีกรอบหนึ่ง
มีสิบสองลูก
ใช่
ถ้าลูกละยี่สิบก็สองร้อยสี่สิบลูกละยี่สิบห้าแล้วกันสิบสอง สอง ยี่สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยแปดสิบ
เฉลยเลย สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ต่อกล่อง ต่อหนึ่งกล่อง
ใช้เงินไปเยอะขนาดนั้นเลยว่าเรา
ไม่กี่กินไปกี่ลูกอะ
สองลูกเองครับ
อ๋อ เดี๋ยวโอนโอนคืนนะโอนหยอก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 
ได้ได้ได้ เดี๋ยวเก็บไว้ให้เอาแช่เย็นนะเดี๋ยวละลาย
ทำไมพี่จำเป็นห้าร้อยวะแล้วก็คนละยี่ห้อครับอีกอันหนึ่งประมาณห้าร้อยแล้วแบบเดินผ่านทีไรก็รู้สึกอยากกินแต่ว่ารู้สึกแพงอ่ะ
ลูกละสามสิบสองบาทกว่า กินไปเมื่อกี้เก้าสิบกว่าบาทแล้ว <laughs> กินไปร้อยนึง เฮ้ยโอ้โหถือว่าราคาเซอร์ไพรส์สำหรับพี่พี่อาจจะไม่แบบไม่ได้เป็นเซียนของช็อกโกแลตหรือว่าไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้รู้ราคาเยอะนะครับก็เลยทายตามใจตัวเองก็แต่ว่าอร่อยอ่ะสำหรับคนที่ชอบกินช็อกโกแลตก็น่าจะซื้ออย่าง คล่องมือ
อร่อยว่ะ
โอ้โหที่ผ่านมาเดือนสองเดือนที่ผ่านมากินรูบี้ครัชไปประมาณสี่ห้ากล่องแล้วอะโอ้โหพระเจ้าสองพันหมอ
ราสเบอร์รี่มันเท่าไหร่อ่ะลูกนึงอ่ะ
ไม่ทราบเลย แต่ก็น่าจะดูมีราคา
เพราะมันเป็นราสเบอร์รี่นะถ้าเป็นสตรอเบอรี่มันจะถูกกว่าเพราะว่า
อาจจะ
มันอร่อยจริงไง มันอร่อยจริงเพราะเราต้องเราติดขนมครับผมติดของหวาน
ติดหวาน
ติดหวาน
ข้อที่สอง
แหนมดอนเมืองครับ
แหนมดอนเมืองกมยี่สิบหกผมบอกเลยคล่องมือมากกินไปแล้วนักต่อนักรู้ราคา ยี่สิบหกบาท
บอกก่อนว่าตอนนี้เขามีสองไซส์ก็คือขนาดปกติแล้วก็เป็น party pack ค่ะให้พี่เหว่งทาย party pack เคยทานมาก่อนไหมคะ
กินบ่อยเลยครั้งที่แล้วเอาไปทอดก็เอาไปย่างอบลมร้อนด้วยอร่อยเหมาะเหมาะมาก
อันนี้ภรรยาผมทำคลิปด้วยครับกินมาแล้วปีที่แล้วนี่ก็คืออันนี้แหละครับเป็นแหนมตุ้มจิ๋วที่ตุ๊กเอามาเผาแล้วก็กินกับผักก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บปีที่แล้วนะไวรัลคนกินกันเยอะมาก
อันนี้เคยเห็นไวรัลผ่านตาไหมคะสำหรับแหนมตุ้มจิ๋ว ไวรัลนะอันเนี้ย
อ๋อ หมายถึงว่าแรกๆใช่ไหมเคย่เห็นก็รีวิวจนหาซื้อไม่ได้อ่ะ
ใช ใครใครรีวิว
พี่ตุ๊กอะ รีวิวจนแบบเซเว่นข้างบ้านหมดอะ แล้วผมเลยต้องย้ายบ้านเข้ามาเพื่อมาซื้อตรงซื้อตรงเซเว่นตรงเนี้ยเออต้องย้ายบ้านมาเลยอะจริงถึงจะหาเจอ
พี่สามารถอธิบาย Product ได้อย่างยอดเยี่ยมพี่บอกเลยว่า คุ้นตาพี่มาก ในนี้มีทั้งหมดยี่สิบห้าอัน
อ่ะลองนับดู
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าอัน
สิ่งนี้มันดียังไงรู้ไหมครับมันดีตรงที่คุณกินแหนมแล้วคุณมือไม่เปื้อนผมเลยกินบ่อยเพราะว่ามันกินแล้วเหมือนเหมือนกับปีโป้อะปีโป้มาอย่างนี้เสร็จแล้วก็ปึ๊กแล้วก็ก๊อกเข้าปากไปเลย มือไม่เปื้อนครับแป๊บเดียวหมดห่อ
เผ็ดไหมคะสำหรับที่สมัครเพราะว่าข้างในเหมือนจะมีพริกด้วยใช่ปะ
ใช่พริกพริกชิ้นโคตรใหญ่เผ็ดนิดหน่อยแต่ว่าเปรี้ยวเค็มกำลังพอดีครับหนังเด้งมาก
ล่าสุดตุ๊กก็ไปกินกับผักโคตรอร่อยเอามาให้พี่กินด้วยกินกับผักผักคอสครั้งที่แล้วนะปีนี้เหมือนเขากินกับอะไรวะพริกหยวกแล้วก็มะม่วงมะม่วงเปรี้ยวไปดูได้คลิปอร่อยมาก
ยังไม่ได้ดูคลิปพี่ตุ๊กแต่เห็นเฟิร์นเอามาให้กินแล้วแล้วบอกมาจากพี่ตุ๊กมีพริกหยวกแล้วก็ใส่แหนมดอนเมืองแล้วก็มีกระเทียมมีมะม่วงกินเหมือนเมี่ยงคำแล้วเอาผักมาห่อแต่ว่าที่ตอนกินกับพริกหยวกอร่อยนะที่อร่อยสุดๆเลยอ่ะคือกินกับใบงาเอาเนี้ยไปห่อใส่กระเทียมแล้วก็ใส่มะม่วงใส่อะไรเปรี้ยวๆเข้าไปอย่างนั้นอ่ะโคตรอร่อยครับ
ก็แหนมตุ้มจิ๋วตาดอนเมืองกมยี่สิบหกอันนี้นะคะถ้าเป็นขนาดปกติอ่ะค่ะที่เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะแล้วก็มีหลากหลายที่มากเลย ซี เจ มอ จิฟฟี่อะไรเงี้ย
ว่าไงครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> เป็นหวัด คิดว่าเท่าไหร่คะ party pack ยี่สิบห้าชิ้น
ห้าสิบเก้า
เท่าไหร่นะ
ห้าสิบเก้า
อีกรอบนึง
ห้าสิบเก้า
ถูกต้องค่ะห้าสิบเก้า
หกสิบเก้าบาทครับ
เกือบถูกแต่ว่าลงมาอีกนิดนึงค่ะ
หกสิบแปดจุดห้าสิบ
<laughs> นิดไปนิดไป
อ๋ออ๋อนี่ไปตีไปซะว่าหกสิบห้าบาท
หกสิบบาท
ถือว่าถูกละกันห้าสิบเก้าบาทค่ะ
ห้าสิบเก้าบาทต่อถุงคืนนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วอันนี้อันนี้เท่าไหร่
ยี่สิบหกบาท
อ๋ออันนี้ยี่สิบหกบาทเท่านั้นนะครับ
อ๋อคำนวณเกินไปหน่อยนึง
แนะนำเลยครับถ้าเกิดว่าเวลามีปาร์ตี้หรือไปเที่ยวออกต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วหิวเงี้ยเอานี้มากินอ่ะมือไม่เปื้อน
อันนี้อร่อยมากแกะง่ายครับทุกคนไม่เหม็นไม่เหม็นมือตอนกิน
ต่อไปข้อที่สามค่ะคิดว่าเป็นอะไรคะอ่านได้เลยนะ
รู้จักดี
เออจริงเหรอเคยเห็นใช่ไหมคะ
เต้าหู้
เอแคลร์
เออไม่สนใจแพ็กเกจที่วางเลยเหรอ
เอแคลร์เต้าหู้เหรอ
เต้าหู้ขาวตาโมคิครับ
ปกติทานเต้าหู้อยู่แล้วไหมคะ
กินแต่เต้าหู้ไข่ไม่ชอบเต้าหู้ขาวเลยอันนี้เต้าหู้ขาวปะ
อันนี้เหมือนเป็นเต้าหู้โปรตีนอะ
อือหืออร่อยสุดๆแน่นอน เชื่อผม
ใช่ค่ะอันนี้ฮิตมากใน TikTok ค่ะมันสามารถทำได้หลายเมนูเลยจะเอาไปแบบอบนึ่งทอดผัดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ที่เอามาให้พี่เหว่งลองชิมอะ
อันนี้คือไวรัล
ใช่ค่ะเราเอาไปเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะยี่สิบนาทีมันก็จะฟูแบบนี้เลยตอนแรกก็คือหั่นเป็นเต๋าชิ้นเล็กๆปกติที่กินคือเอาไปทำเมนูอะไรคะ
ไอเนี้ยนะ ไม่มีทางอยู่ในกระทะหรือว่าอยู่ในตู้เย็นที่บ้านแน่นอนผมไม่ค่อยกินแต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราต้องทำอาหารนะแล้วต้องจำเป็นต้องใช้เต้าหู้ขาวหรือเต้าหู้อะไรเงี้ยแน่นอนว่าจะต้องเอาไปทำกับซุปกิมจิ
อืม
พอซุปกิมจิผมใส่เต้าหู้ขาวนะครับตามใช้ตามสูตรเขา
อร่อยนะเนี่ย
ชอบ
ทุกคนผมอยากให้ทุกคนลองทำตามลองกินดูครับอื้อหือ
อร่อย
มันแบบ อืม ไม่รู้จะพูดไงอ่ะ
มันต้องกรอบหรือมันต้องนิ่ม
มันต้องกรอบ
เนี่ย
<laughs> แต่ว่ามันน่าจะโดนแอร์มันก็เลยไม่กรอบ
เนื้อสัมผัสมันจะเหนียวเหนียวนิดนึงเคี้ยวมันเนี่ยมันเหนียวเหนียว นี่ เวลาเคี้ยวจะรู้สึกว่ามันหนึบหนึบถ้าโรยเกลืออีกหน่อยไม่ก็จิ้มไอ้พวกซอสลูกชิ้นน่ะเอาซอสแบบซอสไก่ก็ได้มั้งน่าจะยอดเยี่ยมครับ
จริงๆน้องบอกมันต้องกรอบแต่ว่านี้มันน่าจะโดนลมไปสักพักแล้วมันก็เลยนุ่มนะน้องบอกว่าพี่เหว่งลองทำให้มันกรอบมันทำไม่ได้ครับนี่คือ นิ่มแล้ว <laughs> อืมงั้นขอรีวิวรสชาติแล้วกันถ้ากรอบคงอร่อยเลยมันให้ texture สัมรสสัมผัสเหมือนแบบลูกชิ้น
อ๋อเออจริงด้วยรู้สึกเหมือนลูกชิ้นทอดไม่น่าล่ะถึงรู้สึกอร่อยแต่ว่ามันจืดๆนิดนึง
เหมือนปลาต้องโกเลยปลาต้องโกที่ออกเค็มๆ
หรือลูกชิ้นไหมไม่ไม่ลูกชิ้นไม่ลูกชิ้น
ไม่เหมือนลูกชิ้นเลยแล้วก็มีมีเนื้อเนื้อเต้าหู้ข้างในหน่อยๆ
หอม
นี่กรอบเห็นไหมล่ะ
เหนียวเธอเธออย่าโกหกคนดู เหนียวนะครับทิ้งไว้นานเหนียวนิดนึงแต่ว่ารสชาติดี
ผมสู้สู้เพื่อคุณเต็มที่นะอันนี้มันมีความเปลือกเปลือกมันเหมือนพอเคี้ยวไปเรื่อยๆมันมีความเหมือนสาหร่ายรสสัมผัสมันอะเหมือนเรากินสาหร่ายเรื่อยๆ
เต้าหู้ตราโมคิหาซื้อได้ค่อนข้างง่ายค่ะพี่เติ๊ดมีทั้งออนไลน์ทั้งแบบห้างสรรพสินค้าแต่ว่าถ้าไปซื้อตอนนี้อาจจะขาดตลาด
หาไม่ได้ จริงป่ะ
ใช่ ในแมคโครอย่างเงี้ยบางวันอาจจะแบบไม่เหลือแล้วใช่ใช่เพราะว่าใช่ค่ะ
เพราะไวรัลอยู่ใช่ไหม อยากลองกินแบบนี้เลยอ่ะ
อยากลองแบบแบบไม่เนี่ยเหรอมีนะลองไหม
ขอลองได้ปะ
ได้
หรือว่าแหนมมากินกับเต้าหู้
เฮ้ย
ลอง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 งั้นลองกินกับเต้าหู้ดิเอามาอันนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนูว่าไส้กรอก
อืม ไม่เข้ากัน
ทายราคาอะไรไหมคะ
ได้ครับผมใช่เลยครับ
เต้าหู้ตราโมคิหนึ่งห่อสามร้อยกรัมค่ะเท่าไหร่คะ
ครับ สามร้อยกรัม ปึ๊ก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 
ไม่แพงมากหรอกร้อยยี่สิบห้า
แพงไปค่ะ
เก้าสิบ
แพงไปอีกค่ะ
แปดสิบเก้าบาท
แพงไปค่ะ
ยี่สิบห้าบาท
โอ้ยถูกไปหน่อย ขึ้นอีกค่ะ
หกสิบห้าบาทครับ
หกสิบห้าบาท
ก็ยังแพงไปอยู่ดีค่ะ
ห้าสิบบาท
ถูกต้องค่ะห้าสิบบาท
เป๊ะ
โอ้โห ไม่แพงเว้ยไม่แพงราคาดีครับราคาดี
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทห้าสิบบาท
อืมได้นะสำหรับคนที่ชอบผมว่าอาจจะอาจจะถูกใจก็ได้มันมีความเป็นแบบเปลือกมันเหมือนแบบสาหร่ายสาหร่ายนะข้างนอก
สมราคาไหมคะ
ผมราคาครับห้าสิบบาทประมาณนี้แหละ
อันนี้ข้อสุดท้ายค่ะไม่บอกเหมือนกันให้ทายว่าคืออะไร
อ๋อ ผมรู้จักครับ
อีกแล้วเหรอ
ซีมอสเจลใช้ทุกเช้านะครับอันนี้
คือ คืออะไรคะ
ที่ใส่ผม
<laughs> ให้ทายว่าคืออะไร
มาร์กหน้า
อืมแต่ว่าเราทายราคา
อาหารไวรัล
เฮ้ยนี่มัน มันคือครีมทาหน้า <laughs> นี่ทายอาหารไว้รอบไม่ใช่เหรอ
อันนี้มีความเหมือนแยมเลยอ่ะ
ชื่อดูไฮโซมาก Sea Moss Gel
อ๋อสาหร่ายทะเล
อ่าถูกต้องค่ะ
อืมเบอร์รี่บาสเกตอาซาอิ
เป็น อ่าถูกต้อง ก็คือ product เนี้ยมันชื่อว่า Sea Moss Gel จากแบรนด์ Sensory Lab ค่ะ อธิบายก่อนอันนี้นะคะ Sea Moss Gel มันคือ superfood ในรูปแบบเจลค่ะ มันแปรรูปมาจาก Sea Moss ก็คือ
Sea moss คืออะไรครับ
Sea Moss คือสาหร่ายทะเลค่ะ อันเนี้ยฮิตมาจากฝั่งฮอลลีวูดค่ะ พวกเซเลบริตี้เขาชอบกินกัน เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีวิตามินที่ช่วยเรื่องผิวหนังเล็บผม
อุ้ย
เสริมสร้างภูมิคุ้มกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อุ้ยเหมาะกับพี่เลยอ่ะ
คือประโยชน์มันเยอะก็จริงแต่ว่ามันก็ยังมีข้อจำกัดของมันอยู่ก็คือคนที่มีปัญหาเรื่องไทรอยด์อย่างเงี้ยไม่ควรกิน
อ๋อ
แพ้อาหารทะเลก็ไม่ควรกินเพราะว่าอย่างที่พิงบอกเมื่อกี้ก็คือมันมาจากทะเลค่ะ แล้วก็หญิงตั้งครรภ์หรือว่าให้นมบุตรก็ไม่ควรกินเหมือนกัน
อืม
แต่พี่เหว่งไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
ตั้งครรภ์กับให้นมบุตรก็ไม่ควรกินพี่มีปัญหานะ
มีปัญหาเรื่อง
พี่ให้นมบุตรอยู่
อันนี้มันจะมีกำหนดไว้ว่าวันหนึ่งทานได้แค่สองช้อนโต๊ะเท่านั้น
ไม่ควรกินเกินสองช้อนโต๊ะ
เพราะว่าไม่งั้นมันจะร่างกายจะได้รับไอโอดีนที่สูงเกินไป พี่สมัครมีปัญหาอะไรพวกนี้ไหมคะ
ไม่รู้ครับ
กลิ่นเป็นไงคะ
กินไม่ได้เลยครับ
กินแบบ ชายหาดชายหาดแต่ว่ามีเบอร์รี่มามาดึงไว้อยู่ไม่ให้ไปไหนไม่แบบไม่ให้มันออกทะเลไปไกลมากอ่ะ
น่าจะอร่อยน่าดู
ถ้าพี่พูดไปจะเกิดอะไรไหม
ไม่เกิดอะไรค่ะ
สามารถพูดได้ใช่ไหมตรงๆในความรู้สึกของเรา
ชูพูดได้เลยใช่
ยังหารสชาติไม่เจอเลย
พี่ว่าที่มันไวรัลนี่คือไวรัลด้วยใช่ป่ะ
ไวรัลค่ะ
น่าจะไวรัลเพราะว่าเป็นของคุณภาพน่าจะไวรัลเพราะมันเป็นของที่คนน่าจะแบบ healthy กินกันแล้วก็พูดต่อๆกันว่ามันน่าจะเป็นของดีเราไม่ได้พูดถึงรสชาติของมันเพราะรสชาติของมันน่ะถ้าให้พี่พูดตรงๆก็คือจืดมากๆนะครับจืดมากๆมันมีความมีความวุ้นเหลว
รู้สึกว่ากินยากไหมคะ
รู้สึกว่ากินยากไหมถ้าจ้วงกินอย่างเงี้ยยาก
เออ
แต่ถ้าเอาไปใส่สลัดใส่อะไรน่าจะพอได้อยู่นะเอาไปใส่ผลไม้หรือที่เขาเขียนบอกไว้ว่าใส่แบบสมูทตี้โยเกิร์ตเงี้ยได้
เหนียวอยู่ในปากแบบเหนียวหนึบหนับเลยอ่ะคือคือไม่ได้หนึบหนับขนาดนั้นแต่มีความเมือกเมือกเหนียวเหนียวในปาก
สัมผัสแรกเลยที่เข้าปากมันเป็นไงอะ
จืดจืดเมือกเมือกแล้วก็คิดว่าเอาไปกินเพื่อปรุงเป็นรสชาติไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณสมบัติของเขามันดีอ่ะเราก็อาจจะต้องแบบเหมือนใส่ไปในเช่นอย่างเช่นโยเกิร์ตที่มีแบบมีเปรี้ยวๆหน่อยๆแล้วใส่อันนี้เข้าไปมันก็คงไม่รู้สึกอะไรมากอันนี้ก็ถ้าได้เรื่องสุขภาพอะไรมันก็ ก็พอก็ได้อยู่
มันเหมือนกินสาหร่ายจริงๆป่ะคะ
สาหร่ายจริงๆมันต้องเคี้ยวไงเธอ
อ๋อไม่กลิ่นกลิ่นมันแบบไม่ดูไม่มีเลยเหรอทะเล
กลิ่นไม่มี กลิ่นทะเลไม่มีนะกลิ่นแบบกลิ่นก็ไม่มีรสก็ไม่มีอันเนี้ยไร้รูปรสเสียง
อันนี้น่าจะเป็นรสที่กินง่ายที่สุดแหละเพราะว่า
รอ
ใช่ใช่ที่ร้านเขามีแบบรสแบบ original ก็คือขาวอย่างเดียวเลยไม่มีผลไม้อะไรเลย
อ่ะ
คิดว่าหนึ่งกระปุกเท่าไหร่ดีคะ
ของดีอันเนี้ยเราราคาสูงมาเลยพี่คิดว่าอันเนี้ย พันขึ้น
<laughs> แพงไปค่ะ
เหรอ
ใช่
อุ้ยของดีราคาไม่ไม่สูงเนาะแปดร้อยห้าสิบ
ราคาแปดร้อยบาท
แพงไปค่ะ
อ๋อนี่แพงไปเหรอ
ห้าร้อยหกสิบบาท
สูงไปหน่อยค่ะลงมาอีก
ขายที่ไหนครับ
เอ่อออนไลน์ใช่
ออนไลน์เท่านั้น
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบบาท
แพงไปอยู่ดีค่ะ
สามร้อยสี่สิบห้าบาท
ลงมาอีกค่ะ เออจะเฉลยแล้วนะ
สองร้อย
สองร้อย ห้าสิบบาทครับ
เฉลยสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
อ๋อสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเหรอ
โห
ค่ะ เกือบถูกเกือบถูก
เฮียฟอร์มไม่ได้เลยตั้งแต่คีย์บอร์ดไทยแม่นๆตอนนี้แบบตรงนี้ตอนนี้ไทยไหนไม่ถูกสักอย่างเลยอะ
Discount เปล่าเนี่ย
ไม่ปกติเลยใช่
หรอ พี่ไม่รู้อ่ะก็ถือว่ามีประโยชน์เรื่องผมด้วยเนาะ
อืม
ให้กินทุกวันให้กินทุกวันได้แต่เขากินผสมอยู่แล้วใช่ป่ะเขาไม่ใช่แบบตักงึกนะ
ถ้าส่วนใหญ่คืองี้เลยกินเลยใช่เราแบบ reaction ของคนใน
จริงเหรอ คอนเทนต์หรือเปล่า
TikTok ก็คือแบบก้ำกลืนฝืนทนในการกินเข้าไปอะ
อ๋อ นี่นี่ขนาดต้องก้ำกลืนนะแต่ว่ามันก็รสชาติไม่ได้ดีแต่ไม่ได้ขนาดต้องก้ำกลืน
ก็ถ้าเกิดราคาประมาณนี้ใช่ไหมแล้วเรากินแบบคือที่เขากำหนดไว้มันไม่ต้องเยอะแปลว่ากระปุกหนึ่งอาจจะกินได้หลายครั้งมันก็อาจจะแบบเทียบกับปริมาณการกินอะไรไม่แพงก็ได้
จบไปแล้วสี่อย่างค่ะ
ครับ
ประทับใจอะไรมากที่สุดเลยคะ
ชอบแหนม
เพราะว่าต้องมีเหตุผล
ชอบแหนมเพราะมันอร่อยสุดๆอยากให้ลองกันครับ
ชอบแหนมกับชอบ Ruby Crush ใช่ครับก็คือเหมือนเราจบจบแหนมแบบไข่เจียวแหนมไข่เจียวอะไรเงี้ยมาจบด้วยของหวาน Ruby Crush นี่แจ่มเยี่ยมเลย
ถ้ารสชาติเลยเหรอพี่ว่าถ้าเต้าหู้กรอบอ่ะพี่ให้สูสีแหนมเลย
อ่า
คู่กันเลยส่วนตัวราสเบอร์รี่ที่เป็น white choc อันเนี้ยพี่พี่คิดว่าหวานไปหน่อยสำหรับพี่แนะนำให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้ก็ mix ทุกอย่างรวมกัน <laughs> ไปลอง คือเราจะได้คุณค่าอาหารจาก sea moss ได้ความเปรี้ยวจัดจ้านของแหนมได้ความนุ่มละมุนกรอบบางๆของเต้าหู้แล้วก็ได้ความหวานของราสเบอร์รี่แล้วก็ของ white choc
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ของกินไวรัลสุดอร่อยนะครับผมลองลองไปซื้อตามกันได้
ถ้าคุณชอบเรื่องอาหารฟูมีเฟสนะครับวันที่สิบหก สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ เจอกับกิจกรรมมากมายในงานเจออินฟลูเอนเซอร์หลาย ๆ คนที่คุณชอบรวมถึงคอนเสิร์ต แล้วก็มีอะไรทำตลอดทั้งวันนะครับ After You
โอ
มี After You นะ
้
ในงานแล้วก็มีอาหารจากเชฟหนุ่ยเพื่อนผมเอง แล้วก็อีกเยอะแยะเลยบรรดาแก๊งเชฟทั้งหลายที่มีชื่อเสียงอยู่ในนั้นเยอะแยะ ใครสนใจก็สามารถเข้าไปได้ที่ The Concert Application หรือเว็บไซต์ครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เทพลีลา เทพลีลา